สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนเมษายน 2567 ดวงคนวันพฤหัสบดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอก อยากจะแนะนำ อยากจะเตือนกับชาววันพฤหัสค่ะคำพยากรณ์ดวงรายเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะนะชาววันพฤหัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรามาดูนะคะว่าชาววันพฤหัสในเดือนเมษายนนี้จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความอบอุ่นนะคะนะ ความใจดี ความมีน้ำใจ การดูแล take care คนรอบข้างนั่นเองนะคะ และราชินีถ้วยเนี่ยเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนได้นะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบ้านงานบริการนะคะ หรือว่าอาหารของกินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราชินีถ้วยเป็นไพ่ของคำว่ารอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรมีความรอบคอบ มีความระมัดระวังนะคะ จัดการดูแลสิ่งต่างๆเป็นอย่างดี ราชินีเหรียญนะคะ รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ จะมีโชคเข้ามา จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่ราชินีเหรียญเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะ หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังคิดคำนวณในการลงทุนนะคะ ในการทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง ผู้หญิงนะคะ จะนำโชคมาให้จะนำความดวงดีมาให้นะคะ5ดาบนะคะ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจเนี่ยเรียกว่ามันอาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคความเหนื่อยกายเหนื่อยใจความอึดอัดความกดดันกับสถานการณ์กับคนรอบข้าง หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเครียดกับหัวหน้างานในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการถูกบ่นถูกว่าจุกจิกจู้จี้นะคะนะหรืองานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกเครียด คุณรู้สึกเกร็งกับสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่พวกไพ่5ดาบเนี่ยต้องระวังนิดนึงในเรื่องของคำว่าสภาวะอารมณ์นะคะ เพราะ5ดาบมันหมายถึงความมั่นใจนะคะนะความมั่นใจในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเอง รักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะอีโก้สูงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อด้วยนะเขาเรียกว่าดื้อเงียบนะคะ ฟังนะคะ ใครพูดอะไรเข้ามาฟังหมด แต่อาจจะไม่ได้ทำตามทั้งหมดนั่นเองนะคะ ด้วยเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันถูกต้องแล้วนั่นเองนะคะ5ถ้วยอาจจะมีบ้างความน้อยใจนะคะ น้อยใจกับชีวิต น้อยใจกับโชคชะตา น้อยใจว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครเข้าใจเราเลยนะคะนะมีแต่คนมองว่าเราผิดมีแต่คนมองว่าเราทำไม่ดีนะคะแล้วพวกไพ่5ถ้วยเนี่ยบางคนอาจจะกำลังตกอยู่ในภวังค์วังวนของความคิดความรู้สึกนะคะอารมณ์อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟง่ายนะคะขี้น้อยใจนะคะคิดทุกอย่างคิดทุกเรื่องกังวลทุกอย่างคิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวางคิดวกไปวนมานะคะคิดแล้วคิดอีกหรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเรื่องราวในอดีตที่เจ็บปวดแล้วก็ฝังใจนะคะ5ถ้วยเนี่ยอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยเช่นกันหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเสียความรู้สึกกับใครบางคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจนะคะ6เหรียญนะคะใจบุญสุนทานมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างและไพ่6เหรียญเนี่ยนะคะยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะอย่าคิดว่าเอ๊ะทำดีกับคนนั้นคนนี้แล้วทำไมเราไม่ได้สิ่งดีๆกลับคืนนะคะมันอาจจะกลับมานะคะได้กลับมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนะอาจจะไม่ใช่กับคนที่เราช่วยเหลือนะเพราะไพ่5ดาบ5ถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าทำคุณคนไม่ค่อยจะขึ้นทำดีกับใครไม่ค่อยจะมีคนมองเห็นสักเท่าไหร่นะคะไพ่1ถ้วยนะคะถ้าสิ่งที่เราทำนะคะมันคือความสุขนะคะก็เรียกว่าทำต่อไปได้นะคะเพราะ1ถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำความอุดมสมบูรณ์ไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของคำว่าธาตุน้ำนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างความลังเลความโลเลความวิตกกังวลนะคะความอ่อนไหวง่ายนั่นเองนะคะแต่พวกถ้วยเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะเรียกว่ารายล้อมไปด้วยอาหารของกินนะคะแล้ว1ถ้วยเนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะเรียกว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมืดมิดมันอับจนนะคะมันจนมุมมันไม่มีหนทางไปแล้วสุดท้ายมันอาจจะมีหนทางดีๆเข้ามานะคะเพียงแต่ว่าตัวเราต้องใจเย็นๆนะคะเรียกว่ายังมีบุญเก่าที่คอยเกื้อหนุนอยู่นั่นเองนะคะ The Emperor ไพ่บอกว่าคุณต้องเข้มแข็งนะคุณต้องอดทนไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะมันต้องมีความขยันมีความอดทนมีความเพียรพยายามนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวด้วยและไพ่ The Emperor เนี่ยนะคะเรียกว่าไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดมากนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีดีกว่านะคะเรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครรู้นะคะคุณทำดีอย่างน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมองเห็นอย่างแน่นอนค่ะสองถ้วยนะยังมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนที่เขาหวังดีนะคะมีคนที่เขาอยากจะให้คำปรึกษาอยากจะให้ความช่วยเหลือจากคุณแต่บางทีเหมือนที่บอกนะคุณอาจจะไม่ได้รับคุณอาจจะไม่ได้ยอมรับนะคะการช่วยเหลือจากคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะด้วยมัวแต่น้อยใจนะคะมัวแต่น้อยใจมัวแต่เรียกว่าเสียใจหรือว่า รู้สึกหดหู่อยู่นั่นเองนะคะหรือสองถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะคะได้พบเพื่อนใหม่ได้พบมิตรใหม่มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะหรือว่าโกรธกับใครนะคะหรือว่ามีปัญหากับใครงอนกันทะเลาะกันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะเพราะสองถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกในเรื่องของคำว่าการให้อภัยด้วยนะคะ 10 เหรียญนะคะภายในใจนะคะคิดในเรื่องของเงินคิดในเรื่องของงานหรือ10เหรียญเนี่ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของการสืบทอดธุรกิจกิจการจากครอบครัวก็ได้ด้วยนะบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินบางคนอยากจะได้บ้านนะคะอยากจะได้รถดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะเพราะว่ามันอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมคนซื้อร่วมมีคนค้ำประกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญเนี่ยนะคะจะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ด้วยมันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินสิ่งต่างๆหรือถ้าให้ใครหยิบยืมเงินไปก็อาจจะไม่ได้คืนนะคะอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันด้วยนะคะราชินีเหรียญนะคะไพ่ใบนี้นะคะผู้หญิงนะคะจะนำโชคลาภมาให้นะไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของคำว่าการเงินที่ดีนะคะแต่มันเป็นไพ่ของความเหงาอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะการงานตำแหน่งที่ทำงานมันมีความเครียดมีความกดดันมีความอึดอัดเข้ามานะคะมีความเหนื่อยกายเหนื่อยใจหรือที่เรียกว่าปัญหาอุปสรรคนั่นเองการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้างคำพูดนะคะที่อาจจะกระทบกระเทือนหรือว่ากระทบกระทั่งจิตใจเรานะคะก็เรียกว่าปล่อยวางมันไปบ้างนะคะไม่ต้องเก็บมาคิดเก็บมาฟังในทุกๆเรื่องราวนะคะทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดจะดีกว่าใครตกงานว่างงานออกไปสมัครงานอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะแต่อาจจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาแนะนำดีๆหรือว่าชี้ช่องทางในการไปสมัครงานให้นะคะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะให้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะดูหนังสือหนังหาตำรับตำราให้มากกว่าเดิมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้การค้าการขายในเดือนนี้นะคะมันค่อนข้างจะดูเงียบๆซบเซานะเหมือนจะบูมแต่มันไม่บูมเหมือนจะดีแต่มันยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรหรืออาจจะไม่ได้ดีเท่าที่คุณรู้สึกว่ามันควรจะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนของคำว่าการประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเหมือนที่บอกนะเงินสวยเลยทีเดียวนะมีการเงินมีราชินีเหรียญนะคะมีไพ่10เหรียญด้วยนะมีไพ่9เหรียญมีไพ่6เหรียญนะคะการเงินนี้ค่อนข้างจะฟุ้งเฟ้อเลยทีเดียวนะคะจะมีโชคเข้ามามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่ก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาค้ำคูณเข้ามามีคนเข้ามาคอย support นะคะให้การช่วยเหลือนะคะ ก็เรียกว่าการเงินดีนะไม่ได้ถึงกับว่าหมุนเงินไม่ได้นะคะแต่อาจจะหมุนเงินก้อนใหญ่ๆนะคะหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะสะพัดเหมือนกันนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะกำลังอยากจะได้บ้านเหมือนที่บอกนะคะการเงินในเดือนนี้อาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่นะคะต่อเติมบ้านต่อเติมธุรกิจกิจการหรือหมดไปกับการทำบุญก็ได้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำประกันชีวิตก็ได้นะคะไม่ได้ส่งผลเสียนะคะถ้วยเนี่ยอ่านได้ถึงทำประกันชีวิตนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำประกันชีวิตการขายประกันชีวิตหรือว่า ทำประกันสุขภาพนะคะอันนี้ก็เรียกว่าจะส่งผลดีให้ด้วยนะคะการเงินนะคะถ้าถามถึงโชคลาภเนี่ยมีนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะตัวเลขจากคนรักนะคะหรือว่าบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะในเดือนนี้ชาววันพฤหัสปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะคะรวมถึงหน้าร้านธุรกิจกิจการด้วยนะคะบนโต๊ะทำงานนะมันจะเป็นการแก้เคล็ดนะคะนะเรียกว่าปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามามันก็จะคลี่คลายออกไปนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักคนรักก็เป็นถ้วยตัวเช่าชะตาวันพฤหัสก็เป็นถ้วยนะคะสภาวะอารมณ์คล้ายๆกันเลยนะน้อยใจกันงอนกันนะคะปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะเรื่องเล็กๆที่ไม่ควรที่จะเป็นเรื่องนะคะมันก็กลายเป็นเรื่องได้นะคะแต่สองถ้วยเนี่ยมันยังมีในเรื่องของคำว่าความรักความผูกพันความห่วงใยนะคะลำบากมาด้วยกันนะคะทุกข์มาด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีบ้างนะคะความไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะนะมันอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆแต่มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะหรือบางคู่เนี่ยอาจจะมีพ่อสื่อนะคะนะมีคนกลางเข้ามาช่วยเคลียร์เข้ามาช่วยจัดการปัญหาให้เข้ามาเป็นกาวใจช่วยประสานรอยร้าวให้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะใครที่อยากจะมีลูกมีถ้วยนะคะมีไพ่ถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีโอกาสที่จะท้องนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาหรือบริวารลูกหลานจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้นะคะใครที่คิดว่าทะเลาะกันจะเลิกกันไหมอันนี้ยังไม่มีดวงของการเลิกกันนะคะเรียกว่ามันมีในเรื่องของคำว่าภาระหน้าที่ที่มีร่วมกันนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะยังไม่ได้เลิกกันแต่ความรักเนี่ยราชินีเหรียญเหมือนที่บอกนะคะบางคนนี่เหมือนนกน้อยในกรงทองนะความรักมันดูเงียบๆเหงาๆนะคะแต่ภายนอกเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นอยู่อาหารการกินนะคะมีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะแต่ความรักเราไม่ได้มีความสุขนะคะนะหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความรักจากคนที่เรารักนะคะเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีแค่ในเรื่องของคำว่าความสุขสบายเท่านั้นแต่ความอบอุ่นทางใจอาจจะไม่ได้มีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะโสดไม่สนิทแน่นอนนะคะมีพวกไพ่สองถ้วย The Emperor เนี่ยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์โสดแบบมีคนดูแลแต่อาจจะเปิดเผยสถานะไม่ได้นะคะหรือว่าไม่มีสถานะที่ชัดเจนนั่นเองนะคะแต่ส่วนใครที่คบกันมาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้ผูกข้อไม้ข้อมือกันมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยตกลงกันหรือว่ามีดวงของการแต่งงานกันเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่อาจจะแต่งงานแบบให้คนในบ้านคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้เท่านั้นนะคะ เรามาในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะสุขภาพเนี่ย5ถ้วยยืนคอตกเลยนะคะช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงต้นคอเนี่ยมันอาจจะปวดนะคะมันอาจจะรู้สึกตึงๆนะบางคนเส้นตึงนะคะเกิดจากความเครียดนะคะนะเกิดจากเขาเรียกว่าเครียดสะสมนั่นเองนะคะบางคนเกิดจากการนั่งนานนั่งทำงานนานๆแล้วก้มหน้านานๆนะคะมันก็จะมีผลด้วยเช่นกันแนะนำว่าให้ไปนวดนะคะนะนวดคลายเส้นนะคะทำสปานะคะมันอาจจะทำให้ โรคภัยนะคะนะหรือสุขภาพช่วงคอช่วงบ่าเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นนะบางคนนี้แบบตึงร้าวไปถึงช่วงหลังช่วงเอวช่วงสะโพกกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก็เรียกว่าในเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีนะหรือว่าการเจ็บป่วยที่อาจจะต้องถึงขั้นล้มเหมือนล้มหมอนนอนเสื่ออันนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะนะเกิดขึ้นมากกว่าบางคนกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะบางคนมีปัญหาในเรื่องของพวกเส้นนะคะเส้นตรงต้นคอเส้นช่วงบ่านะคะมันอาจจะจมอะไรแบบนี้นะคะ ถามถึง ชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าให้ขอพรนะคะขอพรกับเสด็จพ่อร.5นะคะ หรือขอพรกับพระแม่รัศมีนะคะ9เหรียญราชินีเหรียญเนี่ยพระแม่รัศมีนะคะถ้าขอพรถ้าจะทำบุญนะคะให้เป็นในเรื่องของการทำทานนะคะมากน้อยนะคะตามกำลังทรัพย์ของเราหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มนะคะนะน้ำดื่มน้ำปานะนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับ ชาววันพฤหัสหรือจะทำเป็น หรือถ้าเป็นไปได้เนาะใส่บาตรทุกวันก็ได้นะใส่บาตรทุกวันแล้วก็กรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายหรือใครบางคนที่เราอาจจะคิดถึงแล้วเขาจากเราไปนานแล้วก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่าลืมขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเพราะตำแหน่งบ้านตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่นะบางคนก็อาจจะเคยพูดจาให้ท่านต้องเสียใจพูดให้ท่านต้องเสียความรู้สึกนะคะไปขอขมากรรมกับท่านแล้วก็ขอพรกับท่านนะคะเพื่อจะได้เป็นความเป็นสิริมงคลนะคะกับตัวเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่ ระวังเลขเบิ้ลๆด้วยนะชาววันพฤหัสนะคะมีเลข1มีเลข5มีเลข4มีเลข9มีเลข2และเลข0นะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงนะคะของชาววันพฤหัสนะคะประจำเดือนเมษายน 2567 ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ